สวัสดีครับ พบกับ KASEM หนึ่งศูนย์แปด DIY งานช่างง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวคุณเอง
สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะมานำเสนอวงจร AC Delay Timer นะครับก็หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นวงจรหน่วงเวลาตั้งแต่ หนึ่ง วินาทีจนถึง เก้าสิบเก้า นาที ลักษณะบอร์ดของมันนะครับ ก็จะเป็นบอร์ดที่ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์หรือว่า AC กระแสสลับ โดยที่จะมีไฟเข้าตรง line neutral ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นขั้วต่อไฟเข้านะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นตัว trigger นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์หรือว่าหน้า contact สำหรับเป็นปุ่มกดหรือว่าเป็นหน้า contact ของรีเลย์ก็ได้นะครับ เพื่อสั่ง trig ให้ทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เซเว่น segment นะครับ เป็นตัวแสดงระยะเวลานะครับ แล้วก็จะมีตัว วี อาร์ นะครับ variable resistor ตัวนี้เป็นตัวปรับตั้งค่านะครับ การตั้งค่าหน่วงเวลานะครับ โดยจะแสดงผลที่จอ เซเว่น segment ตรงนี้นะครับ ซึ่งในตัว connector ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเซตเวลานะครับ ว่าเวลาที่เราต้องการหน่วงนะครับ ให้เป็น sec หรือว่าวินาที หรือว่าเป็นนาทีนะครับ ก็สามารถเซตได้ที่ jumper นี้นะครับ โดยที่เซตไปด้าน S เนี่ยก็คือหมายถึงเซตตั้งแต่เวลาหน่วงนะครับ หนึ่ง วินาทีจนถึง เก้าสิบเก้า วินาทีนะครับ ในกรณีที่เราเซตไปด้าน M นะครับ ก็หมายถึงการที่เราตั้งหน่วงเวลาตั้งแต่ หนึ่ง นาทีจนถึง เก้าสิบเก้า นาทีนะครับสำหรับ Output ก็จะเป็นรีเลย์ สิบ แอมป์รับโหลดได้ สิบ แอมป์นะครับ โดยที่ Terminal ขั้วต่อตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นขานี้ก็จะเป็นขา N นะครับ ก็คือ neutral นะครับจ้ำขาเดียวกับขาไฟเข้านะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น เอ็น ซี กับ เอ็น โอ ก็คือเป็นหน้าสัมผัสของรีเลย์ เอ็น ซี ก็คือ normal close ก็คือปกติปิดวงจรนะครับ เอ็น โอ ก็คือ normal open ปกติเปิด ในกรณีที่เราจะใช้งานต่อโหลดนะครับ เราก็จะใช้ที่ N ก็คือ neutral นะครับ กับ L N O ตรงนี้นะครับ เนื่องจากวงจรนี้เป็นวงจรที่ใช้ไฟกระแสสลับ ดังนั้นในการทดสอบและการใช้งานเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่ามันอันตรายถึงชีวิตเราได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวในการทดสอบนะครับ ผมก็จะทำการปิดด้านหลังนะครับด้วยเทปนะครับ โดยที่ผมจะมีเบรกเกอร์ตัวตัดไฟตรงนี้แล้วก็จ่ายไฟเป็น terminal ตรงนี้สำหรับทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ปิดเทปด้านหลังก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับสำหรับวงจรผมได้ทำการติดเทปเพื่อป้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อวงจรกันนะครับ โดยที่เราจะทำการต่อสวิตช์นะครับ ผมก็จะมีสวิตช์ตรงนี้นะครับ เราจะทำการต่อสวิตช์ตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะให้หลอดไฟตรงนี้นะครับ เป็นเหมือน output นะครับที่เรานำไปใช้งานนะครับ ผมก็จะต่อสวิตช์กับหลอดไฟในส่วนของไฟเข้านะครับ เราจะต่อทีหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการต่อสวิตช์เข้าไปที่ input ตรงนี้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะทำการต่อหลอดไฟที่ output นะครับ โดยที่สายด้านหนึ่งจะเข้าที่ neutral นะครับ และสายอีกอันหนึ่งก็ผมจะต่อไปที่ line เอ็น โอ นะครับ ก็คือ normal open นะครับ ผมก็ทำการต่อตัวสวิตช์นะครับกับ line เอ็น โอ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการจ่ายไฟเข้าวงจรผ่าน connector ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องตรวจสอบให้มั่นใจว่าตอนนี้เบรกเกอร์เราปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวจะทำการต่อสายตรงนี้เข้าไป วิธีการต่อเราก็จะต่อไฟที่หลังนะครับ เราจะต่อสายไฟก่อนนะครับ ต่อไฟที่หลังสุดนะครับ ต่อนิวตันนะครับ ก็ลายนะครับ ครับ อันนี้ผมก็ต่อวงจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการจ่ายไฟเข้าวงจรนะครับ โดยที่เริ่มต้นนะครับ ผมมีการเซตการหน่วงไปที่หน่วย second หรือว่า S นะครับ ก็คือวินาทีนะครับ ดังนั้นเนี่ยจอแสดงผลที่เป็น เซเว่น segment นะครับ ก็จะอยู่ในโหมดของวินาทีนะครับ ผมจะทำการจ่ายไฟเข้าไป โอเค อันนี้ก็คือค่าจะอยู่ที่ สิบ วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูอีกทีนึง ให้อยู่ใกล้ๆนะครับ ในกรณีที่เราต้องการปรับตั้งค่านะครับ ก็จะทำการ หมุนตัวนี้นะครับ หมุนไปด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นการหน่วงที่ต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่ง วินาทีนะครับ หมุนมาด้านขวานะครับ สูงสุดนะครับ ก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้า วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ ด้วยการกดสวิตช์นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ประมาณ สิบ วินาทีก่อนนะครับ สิบ วินาทีนะครับ ผมตั้งไว้ที่ สิบ วินาทีนะครับ หลังจากที่กดสวิตช์นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าไฟตัวนี้จะทำงานหรือเปล่านะครับ นี่ไฟติดแล้วนะครับ แล้วก็นับถอยหลังเป็น สิบ วินาทีแล้วจะดับลง อ่า นี่คือลักษณะการหน่วงนะครับ ต่อ output นะครับที่ เอ็น โอ นะครับ กดครั้งแรกไฟก็จะติดนะครับ แล้วหน่วงไปจนถึงเวลาที่เราตั้งนะครับ คือ สิบ วินาที แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ไฟก็จะดับลง โอเค ต่อมาถ้าเกิดเราต้องการอีกสถานะหนึ่งก็คือถึงเวลาหน่วงแล้ว ไฟถึงจะติดตลอดนะครับ ก็จะต้องอยู่ในสถานะของ เอ็น ซี นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการปิดเบรกเกอร์ก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยวย้ายจาก เอ็น โอ นะครับ มาที่ เอ็น ซี นะครับ อันนี้ผมทำการ ตัดไฟออกจากวงจรแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวทำการเปิดไฟเข้าวงจรอีกครั้งหนึ่ง เวลาที่เราเซตไว้ก็คือ สิบ วินาทีนะครับ นี่ไฟก็ติดตลอดนะครับ จนกว่าเรากดนะครับ กดแล้วไฟดับนะครับ จนถึงเวลาที่เราตั้งนะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ อันนี้คือสถานะการทำงานของ เอ็น ซี นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเข้าโหมดที่เป็นโหมดนาทีนะครับ ก็มา set jumper ตรงนี้ แต่ว่าจะต้องปิดไฟก่อนทุกครั้งนะครับ นี่คือ การทำงานของวงจร AC Delay Timer นะครับ หนึ่ง วินาทีถึง เก้าสิบเก้า นาทีนะครับ ก็จะเป็นตามนี้ ซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้งานกับ งานของเราหรือว่าสิ่งที่เราต้องการหน่วงเวลาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชม สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ KASEM108DIY ขอบคุณครับที่ติดตามชม